สวัสดีครับแถวนี้มีอะไรทริปนี้เราอยู่กันที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ และที่ที่พี่บ๊อบยืนอยู่ตรงนี้คือบริเวณหน้าวัดท่าพูดนะครับ เราได้รับคำแนะนำมาจากเพื่อนเรานะครับ ว่าแถวนี้เนี่ยมันมีร้านเด็ดนะครับ เป็นร้านหอยทอด ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดหิวเนี่ยยังไม่ต้องมา ให้หาอะไรรองท้องก่อนนะครับ เพราะว่าคิวยาวมากนะครับ เดี๋ยวพี่บ๊อบจะให้พี่ก้อยเข้าไปรับบัตรคิวก่อน แล้วก็เดี๋ยวชมบรรยากาศภายในร้านนะครับ แล้วก็รอชิมว่าจะเด็ด แค่ไหนนะครับ ตามพวกเราไปเลยครับ หลังจากรอประมาณเท่าไหร่นะพี่ก้อย ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง เมนูของพี่ก้อยก็จะเป็น
เป็นหอยทอดแป้งกรอบทะเล
อันนี้อะไรนะ แป้งกรอบทะเลรวม นี่กุ้งโอ้ปลาหมึกชิ้นใหญ่มาก
ปลาหมึก เยอะมาก
เห็นว่ามีน้ำจิ้มด้วยพี่ก้อย หรือจะชิมแบบไม่มีน้ำจิ้มก่อน
เดี๋ยว ขอชิมแบบไม่มีน้ำจิ้มก่อนนะ
ดูซิ ให้ชิมความกรอบกัน
ก็อยู่กับจะ อืม อืม
เป็นไงบ้าง
อืม
กรอบไหม
กรอบมาก
กรอบใช่ไหม
อืม
อันนี้แบบไม่มีน้ำจิ้ม
ก็อร่อยนะ ไม่มีน้ำจิ้มก็อร่อย แต่เขาใส่น้ำจิ้มข้าง
ใส่น้ำจิ้มไป
ๆเราลองชิมดูก่อน
มาชิมแบบมีน้ำจิ้มหน่อย
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม อร่อยมาก
มันเป็นเหมือนน้ำจิ้มอะไรน้ำจิ้มไก่หรือน้ำจิ้มอะไร
น้ำจิ้มหอยทอดทั่วไป
นะน้ำจิ้มหอยทอดทั่วไปนะ
อืม เอาน้ำจิ้มใส่นะ แล้วก็มันต้องมีแบบถั่วงอกแบบถั่วงอกแบบไม่กำแบบสุกกำลังดีอ่ะนิดนึงอ่ะนะ อืม ปลาหมึกสดมาก
คุ้มค่าการรอคอยไหม
อืม ดีมาก
ก็ถือว่ารอไม่นานนะก็ประมาณครึ่งชั่วโมงวันนี้อาจจะโชคดีด้วยที่คนน้อย
ไม่นาน ครึ่งชั่วโมง คนไม่เยอะมาก
คนไม่เยอะมาก แต่ตอนแรกที่เรามาก็ เหมือนน่าตกใจเหมือนกันเฮ้ยรอนานหรือเปล่าเพราะว่า
คือคนรอเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งคนสั่งกลับบ้านทั้งคนในร้าน แต่วันนี้ถือว่าโชคดี ว้าว อ้าวเมื่อกี้พี่ก้อยชิมไปละ คราวนี้ตาพี่บ๊อบชิมบ้างนะครับ ของพี่บ๊อบก็จะเป็นเมนู หอยทอดแป้งกรอบนะครับ สั่งแบบพิเศษเลย ขอชิมแบบ ไม่มีน้ำจิ้มก่อนละกัน นี่ กรอบ ถึงเครื่องด้วย รู้สึกว่าแบบ เขาเรียกอะไรนะกลิ่นพริกไทยนี่แบบขึ้นสมองเลย คือหอยทอดอ่ะหอยมันต้องสดนะ อันเนี้ยรู้เลยว่าหอยเขาสดจริง กรอบกรอบ อ่ะเดี๋ยวลองใส่น้ำจิ้มบ้าง ขอแบบ เต็มเต็มคำ ยิ่งได้น้ำจิ้มมาแบบยิ่งเข้ากันอ่ะ มันน้ำจิ้มมันเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วมีแบบ กรอบเผ็ดหน่อยนึง ฟินมาก เริ่มผัดตั้งแต่กี่โมงพี่เริ่มทอดตั้งแต่กี่โมง
ตอนนี้5 โมง
5 โมงถึง
จ้ะ
5 โมงถึงกี่โมงครับพี่
ประมาณ3 ทุ่ม
ประมาณ3 ทุ่มเนาะ
จ้ะเพราะว่าช่วงเนี้ยมันหลังเขาเพิ่งเปิดกั้นเคอร์ฟิวใช่ไหม
ครับผม
ลูกค้าก็จะน้อยลงนิดนึง
อ๋อครับ
คือมาเร็วมาเร็วไม่ใช่น้อย
เอามาเร็วใช่ไหมเอามาเร็วเพราะส่วนใหญ่เขาก็จะกลัวกันว่าแบบไม่กลัวไม่ทันอะไรประมาณนี้
<chuckles> มาเร็วนิดนึง ใช่ใช่ ใช่ใช่ แล้วเขาก็จะบางทีก็จะมีที่โทรมาสั่งก็มี
อ๋อ ครับผม
จ้ะ
ขายทุกวันไหมครับพี่
ก็ทุกวันนะจ๊ะแต่มันแบบเราไม่มีวันหยุดประจำไง
ทุกวันนะครับ อ๋อไม่มีวันหยุดประจำ
นอกจากว่าถ้ามีธุระก็ถึงจะได้หยุด
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าพี่หยุดวันไหนหรือว่า
จะขึ้นป้ายแล้วก็แจ้งในเฟซบุ๊ก
ขึ้นป้ายไว้หยุด ใน Facebook
ใช่
ถ้าเกิดใครจะตามเรามาชิมก็ อาจจะเข้ามาใน Facebook นิดนึงนะครับเผื่อวันไหนพี่โมดจะหยุดนะมาแล้วเดี๋ยวจะเก้อ
<chuckles> ใช่ใช่ ใช่ก็ถ้าผ่านมาก็เชิญแวะชิมได้นะจ๊ะหอยทอดปราโมท
ครับ
เปิด5 โมงเย็นถึง3 ทุ่ม จ้ะ
อืม
<giggles> ต้องให้ลองไม่รู้จะคุยว่ายังไง
พิกัดก็เดี๋ยวปักหมุดไว้ใต้คลิปนะ
จ้ะ
search ว่าวัดท่าพูดแล้วกันยังไงก็เจอร้านพี่โมดฝั่งตรงข้าม
อ่า อยู่ตรงข้ามวัด <chuckles> อยู่ตรงข้ามวัด
เดี๋ยวถ้างั้นผมรบกวนพี่โมดแค่นี้พี่
มัน จ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับพี่
ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe หรือว่าฝากเพื่อนๆติดตามเราทั้งช่อง Facebook YouTube TikTok ของช่องแถวนี้มีอะไรด้วยนะคะยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมผลงานของเราไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีร้านไหนดีร้านไหนเด็ดหรือว่าเพื่อนอยากแนะนำเราแจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะใต้คลิปอะไรอย่างเงี้ย inbox เข้ามาได้เลยก็ยังไงเดี๋ยวก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย